เอาละตั้งใจฟัง สงบสงบ อดเอาถ้ามันเจ็บมันปวดก็ดี ถ้าไม่มีความอดทน ก็ไม่ได้สิ เวลาออกลูกมันเจ็บมันปวดกว่านี้เยอะ ตั้งใจฟัง ฟังเทศน์ฟังธรรมด้วย เพื่อจะได้ภาวนาไปในตัวนั่นแหละ ดูจิตดูใจของใครของมัน สร้างเหตุที่ดี ผลได้รับมันก็ดี สมกับที่ว่า การกระทำคือทำดี บาปก็กระทำเอาแหละ คือทำชั่วมันจึงเป็นบาป ใครอยากดีก็ทำดีเอา ไม่ไปทำชั่ว ความชั่วมันก็เลยไม่เกิดขึ้น ถ้ายังทำชั่วอยู่ มันก็ไม่มีความดีนั่นแหละ ศาสนามีเท่านั้นแหละ มีดีกับชั่วเท่านั้น มันอยู่ที่ไหน ก็อยู่ที่ตัวคน ไม่ได้อยู่ที่ตัวคนอื่นหรอก โดยเฉพาะพวกเราเป็นนักปฏิบัติ พระพุทธศาสนา มีเจตนาปฏิญาณตน เป็นลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้า ผู้เป็นพระมาบวชก็เหมือนกัน เป็นลูกศิษย์พระพุทธเจ้า บวชมาก็เพื่อปฏิบัติธรรมของพระพุทธเจ้า ผู้เป็นอุบาสกอุบาสิกาก็เหมือนกัน จึงต้องทำให้มันสมควรที่เราเจตนา สมควรที่เราปรารถนา อยากจะให้พวกเราทุกคนดี เพราะพระพุทธศาสนาสอนให้คนเป็นคนดี อย่าได้แต่เรียนรู้เฉยๆ มันไม่ดี มันต้องปฏิบัติให้มันเกิดมันมีขึ้นจึงจะดี ถ้าหากเรารู้เฉยๆ ก็เหมือนกับรู้นั่นรู้นี่นั่นแหละ รู้บุญ บุญนี้เราก็รู้กันทุกคน แต่ไม่ทำเจ้าของให้มันเป็นบุญ มันก็เลยไม่เป็นบุญ อยากได้บุญ แต่ยังทำบาปอยู่ มันก็เลยไม่เป็นบุญ มันกลายเป็นบาป บาปก็คือตัวคนนี่แหละ บุญก็คือตัวคน ไม่ใช่วัวไม่ใช่ควายหรอก สัตว์มันก็ไม่ฆ่า ลักมันก็ไม่เป็น วัวควายนั้นหาใส่ท้องของมันไปตามเรื่อง ประพฤติผิดทางกาม มันก็ไม่ประพฤติแหละ มันไม่มีหวงแหนนี่ เป็นไปตามธรรมชาติเท่านั้นเอง โกหกไม่เป็น วัวควาย เหล้ามันก็ไม่กิน เพราะฉะนั้น พระพุทธเจ้าจึงไม่ได้บัญญัติพระศาสนาไว้ให้แก่สัตว์เดรัจฉาน พระองค์บัญญัติพระศาสนาไว้ให้คน คือพวกเราทั้งหลายนี่แหละ ให้เป็นผู้ประพฤติปฏิบัติกัน สำหรับวันนี้พวกเราก็มีเจตนาดี ออกมาจากบ้านช่อง เข้ามาสู่วัดสู่วาสู่ศาสนา เพื่อมาสร้างคุณงามความดี มาประกอบศีลวัตร ทานวัตร ภาวนาวัตร มาประกอบการมหากุศล เพื่ออุทิศบุญกุศล ด้วยการไหว้พระ ระลึกถึงคุณพระรัตนตรัย ซึ่งเสร็จสิ้นลงไปแล้ว ต่อจากนี้ก็เป็นหน้าที่ที่จะอบรมจิตใจ เพื่อเอาธรรมะมาอบรมจิตใจ ให้มันสงบจากบาป โดยเฉพาะวันนี้ก็เรียกว่า เป็นอภิลักขิตสมัย เป็นวันข้าวประดับดิน เรียกว่า อุทิศกุศล ให้แก่บุพเปตพลี คือผู้ที่ล้มหายตายจากไป จะเป็นเครือญาติ เป็นพ่อแม่ญาติพี่น้อง ผู้ล้มหายตายจากไป ถ้าวิถีวิญญาณยังเป็นสัมภเวสีอยู่ ก็จะได้มาอนุโมทนารับส่วนบุญส่วนกุศล ที่กุลบุตรกุลธิดา ลูกหลาน อุทิศบุญกุศลไปให้ คืออย่างวันนี้ ใครๆก็สนใจเหมือนอย่างเมื่อเช้านี่แหละ มีคนมาบำเพ็ญ บุญกุศล มาก มาร่วม300คนไม่ใช่น้อยๆ ผู้ที่เป็นเปรตเป็นผี ก็มาอนุโมทนาสาธุการ ดีอกดีใจ ที่เห็นลูกเห็นหลานได้มาบำเพ็ญกองการมหากุศลให้ บางคนนับตั้งแต่ต้นปี 2515 ขึ้นมา คือตั้งแต่วันที่1 มกราคม เพิ่งจะได้มาใส่บาตรวันนี้เป็นครั้งแรก ก็มี นั่นก็เพราะว่า ระลึกถึงคุณบิดามารดา เครือญาติที่ล้มหายตายจากไปแล้ว อันนี้เรียกว่าเป็นประเพณีมาแต่ครั้งโน้น ครั้งพุทธกาลนั่นแหละ มาตั้งแต่ศาสนาพระเจ้าวิปัสสีนั่นแหละ จึงไม่ใช่ธรรมดา ในคราวกาลครั้งนั้น พระพุทธเจ้าองค์พระโคดมของเรา ได้เกิดเป็นชายตุ๊กตา ชื่อว่า ตินปะละ เป็นคนทุกข์ เกิดขึ้นมาแล้วพ่อแม่ก็ล้มหายตายจากไป ไรนาก็ไม่มี เที่ยวรับจ้างเขากินอย่างนั้นแหละ ได้ข้าวมาก็พอได้หุงกิน มื้อเช้ามื้อเย็น พอประทังชีวิตไป เมื่อถึงเดือนเก้าดับนี่แหละ ก็หุงข้าวใส่กล่องไว้แล้ว ก็เลยว่าจะกิน แล้วจะออกไปหารับจ้าง พอดีเห็นประชาชนผู้ใจบุญใจกุศล เดินทางไปใส่บาตร ไปถวายบุพเปตพี พระเจ้าชื่อว่า พระมหากัสสปะหรอก เห็นคนไปมาก ก็เลยร้องถามเขา พ่อแม่พี่น้องป้าลุง พากันไปไหนมากมายจัง อ้อ วันนี้ไปถวายบุพเปตพลี จะไปทำบุญใส่บาตรวัดกัน ว่าอย่างนั้นแหละ คิดในใจ ชะรอยเราเกิดมาที่เป็นคนทุกข์คนจน พ่อแม่ล้มหายตายจากไป เราคงไม่เคยให้ทานสักครั้งสักทีละมั้ง ว่างั้น ก็เลยสะพายกล่องข้าวอันนั้น แล้วข้าวหุงใส่กล่องไว้ แล้วไปตามหลังคนกลุ่มนั้น ผ้าก็ขาดขาด ครั้นจะไปใกล้หมู่ เขาก็ย่าน เขาจะเห็นหำแหละ เดินตามห่างๆไป พอไปถึงวัดแล้ว เขาก็ทำพิธีไหว้พระ สมาทานศีล และก็ว่าตามพระนั่นแหละ ศีลห้าประการนั้น เมื่อถึงเวลาพระเจ้าพระสงฆ์เขาก็ตั้งแถวกัน เหมือนกับพวกเราตั้งแถวกันเมื่อตอนเช้าวันนี้แหละ พระมหากัสสปะพุทธเจ้า พร้อมด้วยพระสงฆ์500ออกบิณฑบาต แกก็ไม่ใส่หลายองค์ แกใส่หมดกล่องเลย ใส่องค์พระศาสดาหัวหน้านั้น ข้าวไม่เหลือสักเม็ดเลย ใส่แล้วก็เลยปรารถนา ขึ้นชื่อว่าความทุกข์ความจน ความหิว อย่าได้มี จากวันนั้น จนข้าพเจ้าสิ้นภพนั่นแหละ คิดอธิษฐานในใจไม่ได้ให้ใครได้ยินด้วยดอก แล้วสะพายกล่องข้าวเปล่ากลับแล้ว ไม่ได้ค่อยพระยาถาสัพพี ไม่ได้คอยกินข้าวก้นบาตรเหมือนพวกเราหรอก ไปเลย ไปถึงที่พักแล้ว เอากล่องข้าวห้อยไว้ แล้วก็เอาผ้าห่มมาห่มนอน ถ่วงท้ายถ่วงหัว ว่าจะกินบุญวันนี้ อิ่มบุญแล้วไม่ต้องออกไปรับจ้าง นอนหลับ พอตื่นขึ้นมามันก็หิวสิทีนี้ คิดในใจว่า ข้าวไม่เหลือติดกล่องสักเม็ดเลยหรือ พอได้มาอมแก้หิวบ้าง ใจหนึ่งบอกว่า จะยังไงยังไง เอาใส่บาตรหมดแล้วนี่ เถียงกันอยู่นั่นแหละ ใจหนึ่งบอกว่ามันหมดแล้ว เอาใส่บาตรหมดแล้วนี่ เถียงกันอยู่นั่นแหละ ใจหนึ่งมันบอกว่าหมดแล้ว ใจหนึ่งบอกว่าดูเหมือนยังมีอยู่ พอหิวแล้วก็ลุกไปเปิดกล่องข้าวดู เปิดฝากล่องมีข้าวเต็มหอมกลุ่นเชล มันเป็นข้าวทิพย์ว่างั้นเถอะ กินไม่เหลือสักเม็ด อิ่มแอ้แล่เลย กินแล้วก็นอน ก็มีข้าวเต็มกล่องให้กินทุกมื้อเลย ในชาตินั้นเลยไม่อดกิน นั่น อานิสงส์ของตินปะละ พอคิดอยากกินไปเปิดกล่องข้าวแล้วได้กินเลย มีข้าวเต็มเลย ไม่อดไม่อยาก ไม่ต้องไปทำชั่ว ศีลก็เลยบริสุทธิ์ ไม่ได้ฆ่า ไม่ได้ลักทรัพย์ ไม่ได้ประพฤติผิดในกาม ไม่ได้พูดเท็จ ไม่ได้กินเหล้า แล้วรักษากายวาจาใจให้เรียบร้อยตลอดเวลา วนว่ายตายเกิดวัฏสงสาร เที่ยวไปโง่มา สุดท้ายก็มาเกิดเป็นสิทธัตถกุมาร ออกบวชในพระศาสนา สำริดเป็นพระพุทธเจ้า บรมครูนั่งนิ่งเหมือนก้อนหิน ให้พวกเรากราบไหว้อยู่บนนั่นแหละ นั่น ต้องบำเพ็ญอย่างนั้น พระบรมครูนั่นน่ะ แต่ครั้งเกิดเป็นตินปละในศาสนา พระมหากัสสปะพุทธเจ้าโน่น ท่านก็เป็นคนทุกข์คนจนเหมือนกับพวกเรานี่แหละ ทุกข์กว่าพวกเรานี้ด้วยซ้ำไป แต่ท่านเจตนาดี เพราะฉะนั้น บุญกุศลก็อยู่ที่การกระทำ ทำด้วยเจตนา คือวันนี้ ก็พวกท่านทั้งหลายที่เจตนามาทำบุญสุนทาน ให้ทานการกุศล เมื่อเช้านี้ก็อุทิศกุศลส่วนบุญไปให้บุพเปตพี มีบิดามารดา ปู่ย่าตายาย กุลบุตรกุลธิดา ผู้ล้มหายตายจากไป เขาก็อนุโมทนา หากบิดามารดาปู่ย่าตายาย ญาติพี่น้องของเราขึ้นไปอยู่บนสวรรค์ อานิสงส์นั้นก็สะท้อนกลับคืนมานั่นแหละ มาสู่พวกเราเหมือนกับตินปละ อันนี้ก็ขอให้ท่านทั้งหลายได้ภูมิใจ พอตอนค่ำมา เราก็ได้บำเพ็ญกองการ มหากุศล ก็รักษาศีลตลอดวัน ผู้รักษาศีลห้า ก็รักษาตลอดวัน ผู้รักษาศีลอุโบสถ ก็รักษาตลอดวัน ค่ำมาก็ได้มาบำเพ็ญกองการมหากุศล สดับตรับฟังพระธรรมเทศนา นั่งภาวนาพุทโธ ดูใจของเจ้าของ นั่นมันก็ยิ่งเป็นบุญเป็นกุศลเพิ่ม เพราะฉะนั้น วันนี้เราได้ศีลวัตร คือรักษาศีลบริสุทธิ์ ทานวัตร เราก็ได้ บริจาคทานการกุศลตามกำลังศรัทธา ภาวนาวัตร เราก็ได้ภาวนาพุทโธ ตามดูลมเข้าลมออก ให้จิตใจของเราสงบ ตลอดทั้งการสดับตรับฟังพระสัจธรรมเทศนา หาความดีเข้าสู่ใจ ซึ่งถือว่ายากนัก ที่บุคคลที่เกิดมาในโลกนี้ ที่จะมาบำเพ็ญกุศลพร้อมเพรียงกัน สร้างวัดทั้งสามประการ ให้ครบบริบูรณ์ ในวันเดียวกันนั้นมันยาก เพราะฉะนั้น วันนี้เราได้มาประสบความสำเร็จ ทานวัด เราก็ได้บริจาคทานตามสติกำลัง ศีลวัด เราก็ได้รักษาศีล บางคนก็รักษาศีลห้า บางคนก็รักษาศีลอุโบสถ ภาวนาวัด เราก็ได้ภาวนาแล้ว ดูจิตใจของเรา ให้มันเกิดเป็นบุญเป็นกุศลขึ้น ก็แปลว่าพวกเรานั้น ดำเนินตามรอยพระยุคลบาท ขององค์สมเด็จศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า นี่ชื่อว่าเราสร้างพระศาสนาเข้าสู่จิตใจ เป็นการปฏิบัติบูชา คือปฏิบัติบูชา ปฏิบัติคืออะไร ปฏิบัติกาย ปฏิบัติวาจา และปฏิบัติดวงใจของเจ้าของ ให้มันหมดจากความเห็นผิด สร้างจิตใจของตนให้มีความเห็นถูก เห็นถูกในทางพระพุทธศาสนา ผลสุดท้ายก็เอาธรรมพินิจ จิตของพวกเราก็เลยสูงขึ้น สูงกว่าความโลภ สูงกว่าความโกรธ สูงกว่าความหลง ผลสุดท้ายจิตก็เป็นกองการกุศล คือจิตเป็นบุญ ต้นทุนที่เราได้บำเพ็ญ คือปฏิบัติชอบทางกาย ทางวาจา จิตใจ โดยบำเพ็ญศีลวัตร ทานวัตร ภาวนาวัตร กำจัดอาสวะกิเลส ความหลงออกจากจิตใจนั่นน่ะ พระพุทธเจ้าถือว่าเป็นผู้ประเสริฐ มันเป็นอย่างนั้น เป็นมนุษย์ที่ดี เรียกว่า มนุสธรรมโม มีธรรมประจำจิตประจำใจ เพราะฉะนั้น ให้เราทั้งหลายได้พากันภูมิใจ โดยเฉพาะปีนี้ เราก็บำเพ็ญกองการมหากุศลเป็นต้นมา เรียกว่าในพรรษานี้เป็นเวลา 45 วัน บางคนก็ได้รักษาศีลเป็นนิจ สร้างศีลวัตรก็เป็นนิจนั่นแหละ 45 วัน งดจากการฆ่า การลัก การประพฤติผิดในการพูดเท็จ การกินเหล้า บางคนก็ได้ทานวัตรแล้วทีนี้ สร้างทานเป็นประจำ คือให้ทานทุกวัน นั่นอานิสงส์มันถึงใจ บางคนก็มีภาวนาวัตรแล้วทีนี้ ทำภาวนาทุกคืน ไหว้พระสวดมนต์ นั่งหลับตาภาวนาพุทโธ นั่นแหละ ผู้มีศีลเป็นนิจ มีทานเป็นนิจ ภาวนาพุทโธเป็นนิจ สร้างจิตใจของตนให้สงบ เรียกว่า จิตพบพระพุทธศาสนา คือจิตติดพระพุทธศาสนา จิตติดศีล จิตติดทาน จิตของพวกเราติดภาวนา ติดพระพุทธ ติดพระธรรม ติดพระสงฆ์แล้ว ติดทางที่เป็นบุญเป็นกุศลขึ้นนั่นแหละ ว่าอย่างนั้น มันก็เลยเป็นบุญเป็นกุศล เพราะฉะนั้นทุกคนจงอย่าได้น้อยใจ ถ้าเข้ามาบำเพ็ญกุศลในทางพระพุทธศาสนาแล้ว มันไม่ขาดทุนหรอก บุญกุศลมันก็ได้ ขออย่าได้ทำเล่น เท่านั้นแหละ ครั้นรักษาศีลจริงๆ คือรักษากาย รักษาวาจาให้เรียบร้อย เว้นจากโทษทั้งห้า อานิสงส์มันก็ถึงใจ ทานก็เหมือนกัน ครั้นเราบริจาคทานเป็นประจำ ทานจริงๆ ไม่มีความตระหนี่หวงแหน ไม่มีความเสียดาย ไม่ได้หวังวัตถุภายนอก ทานเพื่อประดับจิตใจของตน ในใจของตนรู้ นั่นอานิสงส์ของการบริจาค ทานมันก็ถึงใจ ถ้าเหลียวดูในใจของเราก็เห็นแล้ว อานิสงส์ทานที่ตนบริจาคนั่นน่ะ อย่างให้ทานวันนี้ ใครทานน้อยก็รู้ว่าเจ้าของทานน้อย ใครทานมาก ก็รู้ตัวเจ้าของว่าทานมาก ต่างก็รู้กันทั้งนั้น ที่คนมาบริจาค การภาวนาก็โดยใน ถ้าเราตั้งใจภาวนาพุทโธ ตามลมเข้าลมออกแล้ว พุทโธก็เอาไปตั้งอยู่ในใจจริงๆ ทำอะไรมันก็จริงขึ้นที่ใจ เพราะฉะนั้น พระพุทธเจ้าจึงได้ให้อบรมใจให้เป็นใจที่จริง ไม่ให้ใจปลอม ถ้าใจปลอมแล้วมันปลอมไปหมด รักษาศีลมันก็เป็นศีลปลอม ให้ทานก็ทานปลอม ภาวนาพุทโธก็พุทโธปลอมๆ นั่นแหละ เข้าไปอยู่ในจิตใจนั่นแหละ